โละงานเข้าใหม่โคตรสวยเลยค่ะคุณพี่อยากจะใส่เลยค่ะแต่ว่าเฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนรองเท้าไป แบรนด์แท้พร้อมส่งอุปกรณ์ครบนะคะ พื้นนะคะ My Comfortable Logo My นะคะกล่องไม้นะคะ5สีพร้อมส่งใส่โคตรสวยค่ะลูกค้าเป็นงานทูโทน เห็นไหมคะเป็นงานทูโทน สวยๆมีมิตินะคะเก็บกระชับโป้งก้อย นะคะตัวนี้นะเห็นปะแค่ขอบล่างก็สวยแล้วค่ะคุณพี่นะคะที่รักค่ะชอบสีไหนใส่สีนั้นนะคะเป็นงานเสริมส้นใส่ทำงานได้แฟชั่นได้ลูกค้าใหม่ใครที่เพิ่งเข้ามาพี่ทรายขอ1แชร์นะคะแล้วพิมพ์ว่าลูกค้าใหม่รับโปรส่งฟรี เสริมส้นด้านหน้า กระชับ ไม่เห็นร่องก้อยงานน้ำหนักเบาส่งให้พร้อมกล่องแบรนด์แท้ซับนุ่ม สีดำค่ะคุณพี่ดำ36ถึง40นะคะอันนี้งานใหม่ new item new release ปล่อยเลทหน้าโรงงานเลยค่ะคุณพี่แดง36ถึง40ค่ะแล้วก็ตาลค่ะ36ถึง40พี่ทรายขอหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่ทรายนิดนึงนะคะ ขอหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่ทรายนิดนึงค่ะที่รักค่ะรัวหัวใจส่งหน้าว้าวส่งรอยยิ้มมาค่ะนี่ค่ะรับพิมพ์ทองนะคะทอง36ถึง40ลูกค้าค่ะกดแชร์นะคะรับสัญลักษณ์ผู้แชร์ให้พี่ทรายก่อนนะคะพื้นโค้งงอได้แล้วก็ที่รักงานพื้นไม่ยวบง่ายๆนะคะลูกค้า รับน้ำหนักตัวได้120กิโลกรัมเอาเต็มที่เลย150เผื่อถือของหนัก นะคะทรายเท้า38อันนี้งานใหม่ล่าสุด โอ้ยสวยมากเลยที่รัก ส้นไม่แตกเห็นไหม ส้นสวยเพราะว่าพี่ใส่รองเท้าสุขภาพมาตลอดระยะเวลา7ปีเห็นไหมคะส้นเนียนมากอ่ะใครอยากส้นเนียนส้นไม่แตก มาลองเปิดใจนะคะใส่งานแบรนด์แท้ร้านพี่ทรายกันนิดนึงนะคะกระชับโป้งก้อยค่ะคุณพี่แล้วก็ไม่เห็นร่องก้อยซับในอย่างดีค่ะที่รักไม่กัดอันนี้คือไม่กัดจริงๆนะนิ่มและเบามากๆค่ะที่รักใส่สบายนะคะรับน้ำหนักได้120กิโลกรัมค่ะขนาดปกตินะตัวเองถ้าหน้าเท้าไม่บานหน้าเท้าไม่กว้างมากไม่ต้องเพิ่มไซส์นะคะ 1-3 วันลูกค้าได้รับสินค้าใครที่เป็นลูกค้าเก่า รบกวนขอรีวิวเรื่องระยะเวลาการส่งให้พี่ทรายหน่อยได้ไหมคะว่าเอ้ยร้านพี่ทรายส่งไวนะดำ36ถึง40นะคะดำ36ถึง40แดงค่ะ36ถึง40ทูโทนสวยๆนะคะใส่ละเท้าเรียวเนาะน้ำหนักเบาซื้อฝากได้เลยค่ะแดง36ถึง40นะคะแล้วก็เทาค่ะคุณพี่ นะคะเทา36ถึง40รุ่นนี้คือใส่แล้วข้อเท้าสวยนะคะเทา36ถึง40ค่ะแล้วก็ทองค่ะ ชอบสีไหนพิมพ์สีนั้นนะคะทอง36ถึง40ค่ะที่รัก เรียวสวยกระชับทอง 36ถึง40 นะคะ แล้วก็สีตาลนะคะ พร้อมส่งทันทีนะคะ แล้วก็อยากพร้อมส่งมากๆ ขอคนที่รับจริงขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ตาล 36 ตาล 37 ตาล 38 ตาล 39 ตาล 40 ค่ะคุณพี่ รับน้ำหนักได้ 120 กิโลกรัมไม่ยวบ คู่นี้คือสวยเดินสบาย อ่ะขออนุญาตนะคะเห็นไหม พื้นไม่ยวบ แล้วก็ใส่ละเท้าไม่แบะเห็นไหมคะปลายเท้าไม่แบะ ทิ้งน้ำหนักได้ ว้าว ลูกค้าดูเท้าพี่ทรายสิเห็นไหมไม่สั่นไม่ดุกดิกเลยแปลว่ามันกระชับเท้ามาก งานถ้ามันไม่กระชับ โยคะค่ะคุณพี่เห็นปะเท้ามันจะต้องสั่นแต่นี้เท้าไม่สั่นค่ะลูกค้า แปลว่ามันกระชับมาก พื้นเกาะถนนอย่างดีค่ะคุณพี่ แล้วก็เท้าไม่แบะเห็นปะไม่ว่าจะมองมุมไหนคือสวยหมดเลยนะคะ ใส่แล้วส้นไม่แตกส้นเท้าลูกค้าจะสวยปิ๊งปิ๊งเลย อันนี้ให้ราคาเลทขาดทุน เล็กสุด 36 ค่ะคุณพี่ใหญ่สุด 40 นะคะ พร้อมส่งทันที ถ้าอยากได้ราคาเลทนี้ลูกค้าจะต้องย้ำแชทมานะคะโอเค
กดรับการแจ้งเตือนตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนด้วยจ้า